สภาวะเศรษฐกิจโลก ตอนนี้ เป็นอย่างไร เมื่อเทียบกับหลักสูตร IC license หมวด หนึ่ง บท ห้า เรา ไป ดูกันครับ สภาวะเศรษฐกิจโลกณตอนนี้ สำหรับผม ดูจากวัฏจักรเศรษฐกิจแล้ว ถือว่าเป็นสภาวะเศรษฐกิจถดถอย ตามหลักสูตร IC license หมวด หนึ่ง บท ห้า ดูได้จากอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นครับ อัตราเงินเฟ้อ คืออะไร อัตราเงินเฟ้อคือ ราคาสินค้าข้าวของที่แพงขึ้น และตอนนี้เศรษฐกิจโลก อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา อัตราเงินเฟ้อสูงถึง แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่า ถ้าเคยซื้อของที่ราคาร้อยบาทหรือร้อยดอลลาร์ ตอนนี้ต้องซื้อราคา หนึ่งร้อย แปด บาทหรือ หนึ่งร้อยแปด ดอลลาร์สหรัฐ นั่นเอง นี่แหละครับคือราคาข้าวของที่แพงขึ้น แล้ว การจะทำให้ อัตราเงินเฟ้อลดลงต้องทำยังไง ก็คือ การ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลาง อย่างสหรัฐอเมริกา ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ธนาคารกลางขึ้นไปแล้ว ถึงตอนนี้ สามจุดสองห้า เปอร์เซ็นต์ เมื่อขึ้นถึง สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ แล้วอาจจะขึ้นอีกเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำให้คนมาฝากเงินมากขึ้น สินค้าที่ขายในราคาแพง ก็จะขายไม่ออก แล้ว ก็ลดราคา ทำให้ อัตราเงินเฟ้อ หรือของที่แพง ลดลง ในทันที นั่นแหละครับ คือการ ลดอัตราเงินเฟ้อ แล้วประเทศไทยล่ะ อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ หกจุดสี่ ครับ ซึ่งถือว่ามาก อยู่ดี เพราะอัตราเงินเฟ้อที่เราต้องการอยู่ที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับหลักสูตร IC license สามารถติดตามผมได้ ตามที่อยู่ ที่จะขึ้นให้ หลังจากนี้ แล้ว เจอกันครับ